คืนคิวเพื่อที่จะรอวันนี้มาเลยพี่ลำไย
ใช่ค่ะ ตอนแรกกะว่าคือถามอาจารย์แค่ว่าเราจะกินเลี้ยงปีใหม่กันวันไหนเพราะปกติเราจะจับฉลากเล็กๆกินเลี้ยงปีใหม่เนี่ยค่ะก็เลยถามอาจารย์ไปว่าปีนี้เรากินวันไหนดีแล้วพอดูไปดูมาอาจารย์ก็เลยเหมือนซื้อตึกใหม่ด้วยก็เลยได้เลิกว่างั้นเดี๋ยว
อืม อ่า อืม
หาคิวที่แบบว่าได้กินเลี้ยงปีใหม่ด้วยแล้วก็ได้หากิจกรรมเล่นกันด้วยแล้วก็ขึ้นตึกใหม่เลยทีเดียวด้วยก็เลยมีการคืนคิวค่ะอาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นเอาให้จบวันเดียวเลยก็เลยคืนคิวไปหนึ่งคิวค่ะวันนี้
อืม
เสียดายไหมคะคิวหนึ่งมันมูลค่าเยอะอยู่นะ
ก
อืม็
เสียดายค่ะแต่ว่าคือกิจกรรมแบบนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆค่ะปีละครั้งแล้วก็อันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีของอาจารย์ด้วยที่แบบเปิดตึกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืมเห็น
แต่
ก็เป็นกีฬาสีปีแรกด้วย
ไหม
ใช่ค่ะเป็นกีฬาสีปีแรกตอนแรกว่าจะจัดกันเล็กๆแต่ว่าพอดีเห็นอาจารย์บอกว่าจัดปีนี้แล้วปีหน้าว่าจะเชิญค่ายอื่นๆมาเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดจะเชิญค่ายอื่นมาเราลองทำปีแรกให้มันแบบเต็มที่
อืมอืมอืม ปังไปเลย เออ
ปีอื่นๆคนอื่นจะได้อยากมาร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือปัง
แต่ปังจริงๆนะคะเพราะว่าเมื่อกี้
โอ้
มาก
คือสุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะมีเวลาเตรียมการแบบซ้อม2
เออ
วัน
อืมจากตอนแรกเขาบอกว่าอุ๊ยงานจัดเล่นๆแต่ลำไยจัดหนักเลย
ก็ คือพอแบบเป็นกีฬาสีมันก็ต้อง ตอนแรกว่าจะแบบมีขบวนใหญ่แต่ว่าทีนี้ด้วยความที่ว่าเวลามันกระชั้นชิดนะคะก็เลยอาจจะแบบได้แค่ขบวนเล็กแล้วก็ตอนแรกว่าจะแบบคือพอคือจริงๆแล้วตัวหลักก็จะมีน้องยูกิด้วยค่ะแล้วทีเนี้ยวันนี้น้องยูกิติดถ่ายละครพอแบบน้องไม่มาหนูก็เลยแบบเสนออาจารย์ว่าถ้าน้องไม่มาเราแบบเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนไปจัดวันอื่นไหมแต่พอดีคิวมันไม่ลงล็อกอะค่ะก็เลยแบบว่าอ่ะไหนๆก็แบบได้วันนี้แล้วก็เต็มที่ไปเลยแล้วกันก็เลยแบบลดขบวนมาแต่ว่าอย่างอื่นก็ยังจัดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พยายามแบบเต็มที่ให้ส่วนตรงนี้ส่วนน้องก็ส่งตัวแทนเป็นพี่ๆนักดนตรีเข้ามาร่วมแทน
อืม อ่า อืม อืมอืมอืม อืม อืม อ่า
ทุ่มงบไปเท่าไหร่คะกับการโชว์เมื่อกี้นี้เลย
ใช่ โอ้โห
ไม่อั้นขายหน้าไม่ได้
คือ ไม่ไม่ไม่อั้นค่ะไม่อั้นเพราะว่าตอน
เอฟเฟกต์จัดเต็มมากเลย
เอฟเฟกต์จัดเต็มแต่ว่านอยอยู่เพราะว่าเมื่อกี้คือพอไฟมันตัดแล้วแบบใช่เอฟเฟกต์มันแบบเลยได้ไม่เต็มที่เพราะเอฟเฟกต์จริงเหลือเยอะมากเมื่อกี้มันแบบต้องแบบขึ้นแบบเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ผิดคิวผิดคิว เออ ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้เรียวได้โชว์
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแบบขึ้นอันแรกด้านหลังปุ๊บแล้วก็หายไปเลยเหมือนโชว์แรกรอบแรกที่เล่นไปก็คือแบบอันอื่นก็คือหายไปเลยจริงๆแล้วมันจะต้องมีแบบด้านหน้าด้านหลังอะไรเงี้ยค่ะมีเยอะ
เออ อืม
ทุ่มไปเท่าไหร่คะ
อืม
โอ้โหตอนแรกวางไว้แค่แสนแต่ว่าไม่พอค่ะแบบบานบานมากบานมากเพราะว่าตอนแค่แบบสั่งทำพวก ป้ายต่างๆหรือว่าเอฟเฟกต์
อ่า
แล้วก็มีในเรื่องของ เรียกว่าพ็อปต่างๆในการแสดงอันนี้แค่ lead นะคะไม่รวมกับตรงอื่น
อืมใช้เวลาซ้อม
เรียกว่าเต็มที่
เต็มที่ค่ะเต็มที่
ใช้เวลาซ้อมเท่าไหร่นะฮะ
ซ้อม2 วันค่ะ2 วันก็คือเวลาแบบหลังเลิกงานก็คือให้จ้าง
อืม
choreograph ให้บินจากกรุงเทพไปสอนที่บุรีรัมย์เลยเพราะว่าวันนั้นเลิกงานที่บุรีรัมย์เร็วเล่นงานกลางวันแล้วก็กลางคืนจะว่างก็เลยให้เขาพี่เขาบินด่วนไปเพื่อที่จะไปต่อท่าที่นู่น
อืม
ค่ะ <laughs>
เรียกว่าเรียนรู้เร็วมาก2 วันเป๊ะเลย
โอ้โหก็ยังมีไม่เป๊ะบ้างค่ะแต่ว่าก็พยายามเต็มที่ค่ะ
อันนี้ส่วนตัวเราอยากทำด้วยหรือเปล่าคะ
อยากทำด้วยค่ะเพราะว่าส่วนตัวหนูก็ชอบอะไรที่มันสนุกอยู่แล้วเวลามีกิจกรรมอะไรเราก็เต็มที่ทั้งแบบว่าในเรื่องการทำงานเราชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะเหมือนแบบการได้แบบร่วมออกความคิดเห็นหรือว่าแสดงความสามารถด้านต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม กับคำว่าลำไยทำถึง
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาบอกกิจกรรมวันนี้ลำไยมีส่วนร่วมทั้งหมดเลยคือคิดกิจกรรม
<laughs> เออ
ร่วมด้วยกับคุณเนมค่ะก็คือพี่เนมจะเป็นนักร้องที่ร้องด้วยกันค่ะหลักๆจะเป็นพี่เนมแล้วก็จะมี
อืมอืม อ่า
organize ช่วยด้วยแล้วก็จะมีอาจารย์กับพี่แอนก็จะเสนอมาแล้วเราก็มาเรียบเรียงกิจกรรมกันอีกทีนึงแต่ว่าในเรื่องของเกมเนี่ยคุณเนมจะคิดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
เออ อืมอย่างปีนี้มันจัดเต็มปีหน้ามันจะถูกวางแผนไว้หรือยังพี่ลำไย
หนูว่าปีนี้มันกระชั้นชิดถ้าปีหน้าเรามีเวลามากกว่านี้มันจะแบบ
กะชั้นชิด <laughs>
มันจะเข้าร่องเข้ารอยมากกว่านี้ใช่ค่ะเราจะมีเวลา
ขนาดกระชั้นชิดนะเนี่ย
อย่างนี้ล็อกคิวไว้ปีหน้าเลย
เตรียมตัว
เออ
อย่างนี้ต้องบอกอาจารย์ล็อกไว้เลยค่ะว่าสนุกมากเราควรจะแบบว่าจัดกิจกรรมทุกปีเนาะจะได้แบบว่ากระชับมิตรกับพี่ๆน้องๆในค่ายด้วยว่าส่วนมากเราก็สวนกันตามงานเราไม่ค่อยได้มีเวลามาแบบร่วมโชว์ร่วมทำงานด้วยกันแบบนี้ค่ะพอมาเจอกันแบบนี้มันเลยทำให้เราแบบสนิทกันมากขึ้น
อ่าอ่าอ่า เออ อืม
ให้มันเป็นธรรมเนียมไปเลย
ใช่มาเล่นเกมอะไรกันอย่างเงี้ย
อ่ะ อืมพูดถึงคิวงานปีนี้หน่อยก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะพี่ลำไย
ยังมีเรื่อยๆค่ะยังรับได้นะคะ
อืม ก็ยังวันละสามที่สามงานอยู่เนาะอืม
เดือน นี้กี่งานแล้วอ่ะ
เดือนนี้55ค่ะ
อืม
วันละ2 งานเลยเหรอ
สามงานบ้าง <laughs> เออ
มี2บ้าง1บ้าง3 บ้างคะกันไปค่ะ
เอาจริงเหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยไหมอาจจะมีง่วงอะแต่เหนื่อยเรารู้สึกว่าเราสนุกกับการทำงานด้วยก็เลยแบบไม่เหนื่อยแล้วก็เพื่อนๆในวงเป็นเพื่อนรุ่นเราคราวเดียวกันนะคะมันไปทำงานเหมือนไปเจอเพื่อนไปเมาท์มอยไปสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนื่อย
อืมอืม อืม อืมอย่างพี่
ตอนนี้ก็เลยได้ฉายาลำไยยืนหนึ่ง
โอ้โห
คิวในงานแน่นเวอร์
โอ้ขอบคุณค่ะ
อืม
อาการเจ็บเข่าเป็นยังไงบ้างดี
หายแล้วค่ะอันนั้นไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอยู่ดีๆก็เป็นเพราะตื่นมาแล้วก็ปวดเลยใช่ค่ะแล้วตอนแรกหนูคิดว่าแบบแป๊บๆมันก็คงหายเพราะบางทีเคยเป็นค่ะแต่ว่าวันนั้นน่ะมันไม่หายก็เลยไปหาหมอใช่
ปวดเลย อืมเราตกใจไหมเพราะเราต้องใช้แบบเข่าข้ออะไรอย่างเงี้ยเต้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ลำไย
ตกใจค่ะตอนแรกมันตกใจเพราะมันไม่หายตอนแรกเจ็บครั้งแรกอะเราคิดว่ามันน่าจะเป็นปกติแล้วเพราะเราเต้นเราเดี๋ยวยืนเดี๋ยวลุกเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววิ่งอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันจะหายแต่ตกที่ตกใจคือตกใจเพราะมันไม่หาย
อืม อืมพองานเยอะอย่างเงี้ยมันจะมีเวลาดูแลตัวเองหรือเปล่า
ก็พยายามดูแลตัวเองเต็มที่ค่ะตรงไหนที่แบบว่าซ่อมแซมตัวเองได้ก็พยายามที่สุด
อืมอย่างเช่นเรื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไหวใช่ไหม
ไหวค่ะไหวค่ะ
อืม
ปรึกษาคุณหมอไหมคะ
เรื่องเสียงเหรอคะตอนนี้เสียงคงที่ค่ะไม่ได้มีปัญหาพี่ๆซาวอาจจะช่วยด้วยอุปกรณ์เราเน้นไปทางอุปกรณ์แล้วก็มือซาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยเสียงด้วยหนูจะเวลาร้องเพลงจะไม่ได้ร้องเสียงดังมากจะให้พี่ซาวเขาช่วยแบบปรับเสียงให้เราด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืมอย่างปีนี้เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆของลำไยทองคำหรือเปล่า
มีค่ะตอนนี้ก็ในทีม ทีมดูแลเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้กำลังวางแผนใหม่อยู่ปรับลุคใหม่ด้วยใช่ค่ะ
อืม อื ให้มันมีความเป็นยังไงกว่าเดิมพี่ลำไยแซ่บกว่าเดิมหรือว่า
ก็ จะมีความทันสมัยกว่าเดิมค่ะแล้วก็
อ่า
อาจจะแบบว่าคือตอนนี้หลังจากที่เราเพิ่มแดนเซอร์ชายเข้ามาเรายังไม่ได้มีการปรับการแต่งตัวให้มันเข้ากันตอนนี้เราเพิ่งคุยกับทีมเสื้อผ้าว่าแบบอยากปรับลุคให้เข้ากันทั้ง ตัวลำไยเองแดนเซอร์หญิงแล้วก็แดนเซอร์ชายแล้วก็คุณเนมด้วย
อืมอืม
ก็เลยจะแบบดูภาพรวมเรื่องการแต่งตัวมากขึ้นค่ะ
อืมพูดถึงแดนเซอร์วันนี้ก็แดนเซอร์ของเราที่รุ่นบุกเบิกเลยพี่อ้อม
ค่ะ ใช่ใช่
ถอยรถใหม่ไปด้วย
ใช่ค่ะวันนี้เพิ่งถอยรถใหม่แล้วก็มารับรถที่นี่เลยเพราะว่าพี่อ้อมก็วันนี้ทำหลายหน้าที่
เออ <laughs> เออ อ่า
สวยสุดต้องถือไปถือป้ายสีส่งไปถือป้ายสีเลยมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี
เออ
4แต่งหน้าเสร็จไปรับรถมาถือป้ายสีมาเต้นลีดอีก
เออ
ทุกคนสู้มากเพราะว่าทีมสีชมพูเป็นทีมของลำไยทั้งหมดเพราะว่าทีมเรา
ครับ
กระจายไม่ได้เนื่องจากว่าเดินทางไปทุกวันก็เลยต้องเป็นสีเดียวที่ต้องรวมกลุ่มกันเพื่อเวลาซ้อมมันง่ายหรือว่าเวลาคุยกันมันง่ายค่ะ
อืมรวมวันเดียว อืมอืมอืม เออเขาบอกว่าแดนเซอร์ของพี่ลำไยประสบความสำเร็จแทบทุกคนเลย
ใช่ค่ะนี่เป็นส่วนที่เรารู้สึกดีใจมากแล้วก็ภูมิใจที่ทีมงานของเราเกือบทุกคนเนี่ยมีแบบประสบความสำเร็จแล้วก็มีบ้านมีรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเห็นว่าวางแผนจะเปิดรับสมัครใหม่ด้วย
เปิดรับสมัครใหม่อันนี้ก็อาจจะดูเป็นรับสมัครทีมสำรองไว้เผื่อว่าเผื่อพี่ๆคือช่วงนี้งานมันเยอะเผื่อพี่ๆอยากจะลาไปไหนจะได้แบบ
เออ อืมอืม
ไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีลูกเล่นแปลกใหม่โดยการที่จะเอา LGBT หรือเปล่าอันนี้
เดี๋ยวรอดูกันเดี๋ยวรอจริงๆไม่จำกัดเลยอยู่ที่ว่า
<laughs> เออ
เหมาะสมกับหน้างานที่เราวางไว้หรือเปล่าว่าเราอยากได้แบบไหนคือเพศไม่จำกัดเลยค่ะใช่
อืม อืมแบบหนุ่มหล่ออย่างนี้เนาะ
อย่าง
ได้หมดเลย
<laughs> เออ
และที่เราอยากได้คือแบบไหน
อย่าง
หมายถึงแดนเซอร์เหรอคะ
ใช่
ก็อยากได้ที่ขยันแล้วก็อยากได้ที่ไม่งงแงเพราะว่างานเราเยอะแล้วก็เวลาที่เราเรียกซ้อมเนี่ยอาจจะแบบมันอาจจะไปกินเวลานอนสักนิดนึงบางครั้งบางคราวอยากได้คนที่เต็มที่กับการทำงานอะไรเงี้ยค่ะพร้อมที่จะทำงานแค่นี้เลย
อืม อืม
อย่างปีนี้ให้โบนัสแดนเซอร์ฉ่ำไหมคะ
ปีนี้ก็เดี๋ยววันนี้ละค่ะ
อุ้ย
บริษัทก็จะมีในส่วนของบริษัทแล้วก็จะมีในส่วนของทีมงานของลำไยส่วนตัวด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
คนละล้าน
จัดหนักแค่ไหนนะจัดหนักแค่ไหนนะ
ฮ่อ อันนี้ต้องถามอาจารย์
และส่วนตัวเรา
<laughs>
<laughs> ส่วนตัวก็พอหอมปากหอมคอค่ะแบบว่าไปกันได้
เออ
เพราะว่าปีนี้เราก็ปีทอง
อ๋อสาธุสาธุขอให้ทองหลายๆปี
ปีนี้เรากวยไป100 ล้านเลยไหมคะ
อุ้ยสาธุอยากให้ได้อย่างนั้นค่ะ
เออเพราะว่าทุกปีเราได้มาแล้วเนาะ
สาธุไว้ก่อน หอ
<laughs>
อย่างปีนี้เราคิดว่าเรา กวยไปได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเท่าไหร่นี่ไม่แน่ใจหรอกไม่เคยมานั่งนับจริง
อืม
หลัก10 ล้านอัพ
ๆฮะ อืมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เวลาใช้ตังค์เรายังไม่มีเลยวันนี้
<laughs>
แต่ว่าทำงานแล้วก็นอนบนรถตู้
<laughs> เออ
ใช่ค่ะใช่
อืม
แล้วเรื่องบ้านของเราไปถึงไหนแล้วคะ
เรื่องบ้านตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะก็เหลือในส่วนต่อเติมแล้วก็จัดสวนต่างๆแล้วก็เพราะว่าตอนนี้เราต่อเติมด้านหลังไปด้วยแล้วก็ด้านหน้า
อืมอืม
ใช่
งบบานไปเท่าไหร่แล้วพี่ลำไย
งบไม่บานเลยก็อยู่ในงบค่ะเพราะว่าเราวางงบให้กับทีมออกแบบอะไรเงี้ยค่ะก็วางว่าเราโอ้
เออ 50 ล้านเลยเนาะ <laughs> ถึงไหม
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ไม่ถึงประมาณเท่าไหร่นะบอกได้ไหม
ประมาณ เออ10ต้นๆละค่ะ
เออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือน้ำพักน้ำแรงเรา100%เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เก็บเรื่อยๆแล้วก็ทำเรื่อยๆค่อยๆทำเรื่อยๆค่ะ
อืม
สร้างมากี่ปีอะคะ
สร้างมาน่าจะปีกว่าค่ะก็อันนี้ค่อยๆเก็บไปค่ะแบบค่อยๆเติม
เขาบอก เขาบอกเงินเก็บของเราสามารถสร้างเป็นคฤหาสน์ได้เลย
จริงเหรอแม่
<laughs>
เราสร้างบ้านเราได้อยู่บ้านไหมคะ
อยู่หนูส่วนมากอยู่รถตู้
เออ
แต่ก็มีไว้อุ่นใจแม่จะได้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ไว้ตอนยามแก่อย่างนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็เวลาแบบว่าว่างๆกลับมาบ้านชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้านอะไรเงี้ย
เออปาร์ตี้อย่างงี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
เอ้ยขออีกเรื่องนึงเอาขอเรื่องอามชุติมาหน่อยพอน้องมงอะไรอย่างเงี้ยเราได้ให้กำลังใจน้องอะไรอย่างงี้ไหม
อ่าส่วนตัวยังไม่ได้ให้ในช่องแชทค่ะแต่ว่าก็เห็นแล้วก็ติดตามคือดีใจด้วยเพราะว่าเราเองเห็นน้องมาตั้งแต่ช่วงแรกเริ่มคือเกิดมาด้วยกันค่ะ
อืม เออ
แล้วคือหนูคิดว่าวันนี้มันก็เหมาะสมแล้วเพราะว่าเขาอ่ะอดทนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างมาเยอะพอสมควรนี่คือรางวัลของคนขยันแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องก็คือให้แบบขอให้มงใหญ่นะขอให้มงใหญ่
อ่า เออ เออหลายคนบอกว่าลุคเขาไม่ใช่นางงามอย่างส่วนตัวพี่ลำไยมองยังไงบ้าง
หนูคิดว่าทุกคนปรับกันได้ปรับมันได้ค่ะ
อืม
มีคนคอรหาเขาว่าได้เป็นเพราะว่าเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่า เขาทุกเวทีมีกรรมการมีเกณฑ์ของการตัดสินนะคะเกณฑ์ของแต่ละเวทีก็ต้องดูกันไปค่ะอย่างเวทีนี้หนูคิดว่าเขาเป็นเวทีที่มีเกียรติแล้วก็มีมาตรฐาน
อ่า
ก็คือไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดค่ะ
แต่มันก็มีการขีบคุดเก่าที่เราแบบนั่งกินข้าวกับน้องมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเรายังเหมือนเดิมแต่น้องก็ไปไกลอะไรอย่างเงี้ยการเปลี่ยน
เปลี่ยนไปไกล
ทุกคนอยากสวยอยากดูดีขึ้นหมดทุกคนหนูเองก็เหมือนกันใช
เออ่
แต่คือเรามันได้แค่นี้ไงมันแบบ มันเจ็บมันทนไม่ไหวถ้าทนไหวจะไปเหมือนกันมัน
เออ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 
อันแกนที่สองมันทนไม่ไหวแล้วมันเมายาสลบอะทีนี้
เราก็กลัวมีดกลัวเข็มเลยเนาะ
อืม
โอเคไหมอ่ะ
แล้วเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่กับอิงฟ้าไหมคะเห็นเหมือน
อ๋อมีค่ะมีค่ะเป็นสินค้าตัวหนึ่งเดี๋ยวรอติดตามว่าเป็นสินค้าอะไรอะค่ะ
อ่า
ใกล้ๆนี้ใช่ไหมคะ
ใกล้ๆเร็วๆนี้ค่ะ
เออแต่เรามีเพลงอาจจะมีร่วมกันไหมคะ
มีเพลงนะคะมีเพลงในสินค้าตัวนี้ค่ะ
ลำไยค่ะขออนุญาตถามเรื่องสุขภาพหน่อยเพราะว่าเราทำงานหนักมากเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้โอเคค่ะหนูคิดว่าร่างกายหนูเขาคงจะชินกับการทำงานแบบนี้แล้วค่ะแล้วเราเองก็หนูว่าสุขภาพอะมันประกอบกับ เรื่องของอารมณ์เราด้วยหนูไม่เป็นคนไม่ได้เครียดอะค่ะแบบทำงานมีความสุขกับเฮฮาไปบ้างปาร์ตี้บ้างทำงานบ้างเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มีอะไรเครียดมันก็เลยร่างกายเราก็เลยแบบอย่างมากแค่อดนอน
นอนวันหนึ่งนานที่สุดเท่าไหร่
อืมหนูนับเป็นชั่วโมงไม่ได้มันแป๊บแป๊บอะแม่มันแบบเหมือนสมมุติวันนี้ตื่นเช้าก็ไปนอนกลางวันเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบนี้มากกว่า
ช่วงเวลาว่างก็คือนอน
ใช่ ใช่ช่วงเวลาว่างก็คือนอน
อ่ะสุดท้ายอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะก็ปีใหม่ปีนี้นะคะขอให้แฟนลำไยทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดหวังอะไรสมความปรารถนาเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะเฮงเฮงปังปังตลอดทั้งปีนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ